สวัสดีครับผม มาพบกับร้านไฮโลตาดาวร่ำรวยเฮงเฮงนะครับ ร้านไฮโลอันดับหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าของดีๆนะครับ ของดีๆราคาถูกนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ของดีราคาถูกมีอยู่จริงครับนะครับ มาดูกัน ตอนนี้ 590 เก็บปลายทางเลยนะครับ ผมเปิดฝาให้ดูเห็นนี่เลยนะ เปิดแรกอะไรครับ 4 4 3 11 นะครับ มา เปิดต่อครับ เปิดต่อครับ เห็นนะครับ สูงครับ สูงแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับ คู่เอี่ยวครับ นี่นะครับ คู่นะครับ อะไรครับ อะไรครับ 6 4 เอี่ยว 11 ครับ นะครับ อะไรครับ 6 4 เอี่ยว 11 อีกแล้วนะครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ชุดนี้ออกดีนะครับ ต่อไปหน้าลายมั้งนะครับ หน้าสีออกดีมากๆเลยนะครับ คู่ 6 ครับ นี่นะครับ คู่นะครับ คู่ 2 อีกแล้วครับ คู่อีกแล้วนะครับ นะครับ 5 5 เอี่ยว โอ้โห ออก 11 ดีมากเลยเนี่ย 11 อีกแล้วนะครับ ผมขอย้ำนะ 590 ส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ คู่ 6 นี่นะครับ คู่อีกแล้วนะครับ คู่ 2 คู่อีกแล้วนะครับ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ อะไรครับ 6 3 2 11 อีกแล้ว โอ้โห ผมว่า นี่นะครับ 590 ตัวนี้นะครับ 4 หุ่นครึ่ง ผมว่าเท่านี้ก็น่าจะนะครับ เข้าใจแล้วนะครับ อันนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะ นี่นะครับ ตามเหมือนลูกวัดดวงปกติเลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าท่านอื่นสนใจอันนี้ผมลอง เดี๋ยวผมจะส่งให้ลูกค้านะครับ ถ้าสนใจตัวนี้คู่ตอง 11 เนี่ย 590 ส่งฟรีเก็บปลายทาง โทร 097-281-5281 ย้ำ 097-281-5281 แต่ว่าแอดไลน์มาคุยกันดีกว่าครับ แอดนะครับ แอด A at เนี่ย ใส่ตัว A at HILO 789 ไปช่อง ID Line นะ HILO 789 ตัว at ด้วยนะ A at HILO 789 ก็คือร้านไฮโลตาดาวร่ำรวยเฮงของเรานะครับ ก็คือผลิตลูกเต๋าทุกชนิดนะครับ เน้นผลิตลูกเต๋าทุกชนิดนะครับ อันนี้ลูกทำลูกแต่งทำหมดทุกอย่างนะครับ ช่างของเราก็ช่างดับต้นๆนะครับ บอกเลยนะครับ ขายเฉพาะของที่ใช้ได้จริงนะครับ ของอะไรที่มันไม่แน่นอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เอาผมบอกว่าขายเฉพาะของที่ใช้งานได้จริงแล้วกันนะครับ 590 ส่งฟรีเก็บปลายทางครับผม